ลูกค้าเก่าลูกค้าเดิม ซื้อรถที่ ซัน ออโต้ เซ็นเตอร์ แล้วก็กลับมาซื้ออีก พี่เขาบอกว่าไม่แวะไปไหนเลย ไม่เปลี่ยนใจจาก ซัน ออโต้ เลยนะคะ ค่ะลูกค้า ซัน ออโต้ เซ็นเตอร์ทุกท่านนะคะ ลูกค้าขาวันนี้อยู่กันที่ ซัน ออโต้ เซ็นเตอร์นะคะ มามอบรถสวยๆให้กับลูกค้า ลูกค้าเก่า ลูกค้าเดิม ซื้อรถที่ ซัน ออโต้ เซ็นเตอร์ แล้วก็กลับมาซื้ออีก พี่เขาบอกว่าไม่แวะไปไหนเลย ไม่เปลี่ยนใจจาก ซัน ออโต้ เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้มาฟังเหตุผลกันดีกว่าว่าทำไมถึงเปลี่ยนใจจาก ซัน ออโต้ เซ็นเตอร์ ไม่ได้เลยเนาะสวัสดีค่ะ
ครับ
คุณพี่ชื่ออะไรคะแนะนำตัวหน่อย
สราวุธครับ
พี่สราวุธทำไมถึงเลือก ซัน ออโต้ เซ็นเตอร์ ที่หนึ่งในดวงใจ
อ่ารถดีครับรถใช้ดีแล้วก็บริการดี
บริการดี
ดี
อันนี้พี่ซื้อกี่คันแล้วที่เต็นท์ซัน
อ่าอันนี้สองคันที่สองครับ
อันนี้คันที่สองอ่าคันเก่าก็ซื้อที่นี่
ครับ
แล้วก็กลับ
อ่าอ่ารถคันนู้นก็มา turn ที่นี่อ่า
อ่า
อ่า
บอกเลยว่า คุณภาพ
ดีครับดีครับ
อ่าเครื่องยนต์
เยี่ยม โอเคครับโอเค
เฮียซันรับประกัน
ครับ
อ่า รับประกันทุกคันนะคะ ลูกค้าขามีรับประกันหลังการขายด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยค่ะ คุณพี่จะซื้อรถไปนะคะ สิบ ปี ยี่สิบ ปีข้างหน้ากลับมา ซัน ออโต้ก็ยังอยู่คอยดูแลให้ลูกค้าอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าขาฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่กำลังดูหน่อยพี่กำลังแบบตามหารถสวยๆสักคัน
อ่า ก็ที่นี่ดีครับมาใช้บริการได้ครับครับ
อ่าขอบคุณค่ะลูกค้าจ๋าอย่าลืมนะคะ
อืม
ซัน ออโต้ เซ็นเตอร์ คัดรถสวยประกันซ่อมพร้อมขับต้องที่ ซัน ออโต้ เซ็นเตอร์ค่ะ